เลือกอยู่กับคนที่หวังดีกับเรา จงเลือกคบคนอย่างระมัดระวัง นำตัวเองไปอยู่ท่ามกลางผู้คนที่คิดบวก เพราะผู้คนเหล่านี้ มักจะมีถ้อยคำที่ให้กำลังใจ หากจะวิจารณ์ ก็วิจารณ์อย่างมีเหตุมีผล ไม่ใช่ว่าร้ายป้ายสีจนเกินความเป็นจริง คนที่หวังดีกับเราเขาจะไม่โกหก เขาจะมีแต่ให้ ให้ทั้งความดี คำพูดดี และคำติชมที่ผลักดันให้คุณก้าวไปข้างหน้า เลือกเดินเส้นทางที่ถูกต้อง ต่างกับคนที่หวังได้ คนพวกนี้ มักจะพูดดีติดเป็นนิสัย อาจจะทำให้คุณพึงพอใจ แต่คำพูดเหล่านั้นมักแฝงไปด้วยผลประโยชน์ เพราะเขารู้ดีว่าหากพูดดีกับคุณ ก็จะได้อะไรจากคุณ มองคนมองให้ลึก ห้อมล้อมตัวคุณด้วยคนที่ดีจริงๆ ดูคนให้ดูที่การกระทำด้วย อย่า